สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาแล้ว สรุปลาวพัฒนาทุกเซียนทุกสำนักเด้อค่ะเด้อ ปู่พิษณุโลกแอดกาแฟดำแล้วกะรวมเลขเด่นแอดมินหนูน้อยเด้อท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมา เป็นจังซี่เด้อท่านผู้ชม เลขรวมเลขเด่นบ่มีคู่จับเด้อท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาจับคู่บ่ได้ เลขเข้าอยู่ท่านผู้ชม เลขชนบ่มา ไปคนละทิศละทาง เอาสำหรับงวดนี้ตามกันต่อเลยเนาะค่ะเนาะ ถ้าบ่เบิ้ลท่านผู้ชม มื้อนี้ถ้าเลขบ่เบิ้ล บ่หาม โอกาสสามตัวแตกแน่เลยท่านผู้ชม งวดนี้เลขบ่ชนกันเด้ท่านผู้ชม เฮาสิไปจั่งใด สิรูดตัวใดท่านผู้ชม สิไปจั่งใด สิรูดตัวใด ตัดสินใจบ่ถูกเลยท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้นำแน่เด้อค่ะเด้อ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ มาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ รวมเลขเด่นทั้งหกสูตรนะคะ เด่นเดินดี เด่นเดินดีนี่ เดิน 17 งวดติดละเด้อท่านผู้ชม เด่นเดินดี เดินติดกันมา 17 งวดติดละเด้อท่านผู้ชม เป็นตาย้านบ่งวดนี้ ได้เด่น 5 6 7 สิเดินต่อบ่ท่านผู้ชม ต่อมาเลขติด เลขติด งวดนี้ได้เด่น 2 9 6 สองตัวมาหนึ่งตัว งวดนี้ท่านผู้ชม สองตัวมาหนึ่งตัว งวดนี้ได้ 8 ท่านผู้ชม รูด 8 บ่ฮะท่านผู้ชม งวดนี้ได้เด่น 8 กับ 8 8 ชนกันเอง เอาจังใดท่านผู้ชม สูตรนี้ได้ชนกัน โดนๆ จังสิได้เด้ท่านผู้ชม รูด 8 บ่ท่านผู้ชม รูด 8 บ่ จังใด มันชนกันจังซี่ โอกาสมันมาก็มีเด้อท่านผู้ชม เอา8มาจับใส่กับนำหมู่นี่ท่านผู้ชม หรือว่ารูดไปเลย 82 89 86 85 87เป็นซั่น นี่ท่านผู้ชม สูตรนี่วางเป็นงวดแรกเด้อค่ะเด้อ แอดมินนำมาฝากพ่อแม่พี่น้อง สูตรเด่นตัวเดียวแล่นรูดได้ท่านผู้ชม คือบ่ท่านผู้ชม งวดนี้ได้เด่น 4 ถ้า 8 มา เอาจับใส่กันได้บ่กับ 84 ท่านผู้ชม 4 สิมาบ่ 4 สิมาบ่ 8 สิมาบ่ท่านผู้ชม สถิติเข้าหลายกว่าหลุดท่านผู้ชม งวดนี้ได้เด่น 4 สายวิ่งสายแล่น สายแล่นสายรูดท่านผู้ชม เอาสูตรนี้บ่ท่านผู้ชม 4 สิมาบ่ เข้าติดกันมาสี่งวดแล้วดิท่านผู้ชม หนึ่ง สอง สาม สี่ เดินยาวให้อีกจักสามงวดเนี่ยก็ไคเนาะท่านผู้ชม นี่ไหม เอาบ่ท่านผู้ชม 4 รูด 4 กับ 8 บ่ท่านผู้ชม 8 มันเด่น เด่นเดินดีเลขติด บ่รู้ว่าสิฟันให้ตัวใดท่านผู้ชม ต่อมาสองตัวสูตรสอง สองตัว สูตรสอง งวดเบิ่งหนึ่งหันมันมาเด้อท่านผู้ชม งวดนี้มันมาทางนี้ งวดเบิ่งหันมาทางนี้ งวดนี้ท่านผู้ชม ได้เด่น 2 กับ 3 ชนบ่ท่านผู้ชม แน่ บ่ชนกัน เลขบ่ชนกันเด้ท่านผู้ชม งวดเบิ่งหันมันมาหม่องนี้ แต่ว่าชนกันอยู่เด้ท่านผู้ชม 2 หนูน้อยบ่ฟันรูดให้เด้อท่านผู้ชม งวดนี้มันฟันบ่ถืกดอกท่านผู้ชม มันหลายตัว ไม่มาด้วยกัน แต่ว่าสิวิเคราะห์สู่ฟังท่านผู้ชม ไม่มาด้วยกัน งวดนี้ได้เด่น 9 กับ 4 นี่ท่านผู้ชม งวดใดที่ได้เด่น 9 กับ 4 9 กับ 4 นี่สิเด่นมาตัวหนึ่งเด้ท่านผู้ชม บ่ 9 กับ 4 บัดทีนี้ เอา ท่านใดที่รูด 9 กับ 4 ท่านผู้ชม ท่านใดที่รูด 9 กับ 4 นี่ล่ะ สองตัว บ่กอดคอกันมาเด้อท่านผู้ชม คันสองสูตรจับกันได้นี่ 93 92 24 ได้ 34 ได้ 92 93 42 43 ต่อมาหลักร้อย หลักร้อยงวดนี้ได้เด่น 9 0 1 สูตรหลักร้อยนี่ เป็นเลขเด่นติดลาวยังบ่ทันหลุดเด้อท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาบางหันกะเข้าที่เด่น 3 เข้าที่เด่น 3 นะคะ งวดนี้สิเดินต่อบ่ท่านผู้ชม สิเดินต่อตัวใด พูดถึงเลขชนมันกะ 999 เด้อท่านผู้ชม สามตัวนะคะเนาะ 999 รูด 9 กับ 4 บ่ท่านผู้ชม รูดไปเลยสองตัว สายวิ่งสายรูด แต่ว่าหนูน้อยบ่รูดดอกท่านผู้ชม มื้อนี้มันจักสิไปตัวใดเนาะท่านผู้ชม จักสิฟันให้พ่อแม่พี่น้องตัวใด เอาพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ หนูน้อยไปวิน 15 คู่ท่านผู้ชม ถ้าบ่เบิ้ลบ่หามสามตัวแตกแน่นอนท่านผู้ชม เลขในตาราง 10 ตัวพอดี ต่อมา ของปู่พิษณุโลกท่านผู้ชม เดี๋ยวจังเอาชุดเด่นเนาะค่ะเนาะ ต่อมาของปู่พิษณุโลก พ่อแม่พี่น้องมาแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ อย่าว่าจังซั่นจังซี่เด้อท่านผู้ชม สำหรับแนวทางของเซียนแต่ละเซียนเนาะค่ะเนาะ บางงวดเพิ่นก็เข้าอยู่ บางงวดเพิ่นก็บ่เข้าเนาะท่านผู้ชม เบิ่งไปก่อนเด้อค่ะเด้อ เบิ่งไปก่อน ถ้าบ่มักก็บ่ต้องเอาของเพิ่นท่านผู้ชม เบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ บางงวดเพิ่นก็เข้า บางงวดเพิ่นก็หลุดท่านผู้ชม ปู่พิษณุโลกงวดที่ผ่านมาของปู่บ่เข้าเด้อค่ะเด้อ งวดนี้ท่านผู้ชม ปู่พิษณุโลกงวดนี้เลขเด่นได้เด่น 6 กับ 4 นะคะ ชนหนูน้อยอยู่เด้อล่ะท่านผู้ชม มี 6 มี 4 สี่ตัวมี 1604 สามตัวมี 604 เลขปู่บ่หลายท่านผู้ชม สองตัวบนล่าง 16 79 46 04 47 92 พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ เลขปู่บ่หลายท่านผู้ชม เข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเนาะ เข้าบ้างหลุดบ้าง เอาต่อมา ต่อมาของแอดกาแฟดำ ของแอดกาแฟดำนี่ จอแตกมาสามงวดติด มาสะดุดงวดที่ผ่านมาเนาะท่านผู้ชม สะดุดหมดเลยทั้งเลขเด่นเลขจับคู่ท่านผู้ชมหลุด งวดนี้มาตามกันต่อเนาะค่ะเนาะ แอดกาแฟดำเด่น 2 รอง 6 จับคู่ 2 ตัวบนล่าง มี 24 บ่แม่นท่านผู้ชม มี 23 24 25 26 60 67 68 69 กันเบิ้ลมี 22 66 3 ตัวมี 923 925 860 869 นะคะ พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณแอดกาแฟดำแล้วก็ปู่พิษณุโลกนะคะ ขอขอบคุณทุกเซียนทุกสำนักเด้อค่ะเด้อ ต่อมาท่านผู้ชม ชุดเต็มบนล่าง งวดนี้แอดมินหนูน้อยบ่รูดเด้อท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยไปชุดนี้ท่านผู้ชม ชุดเต็มลาวพัฒนาบนล่าง งวดนี้แอดมินหนูน้อยได้จับชุดเต็มลาวพัฒนา จะมีเลขเด่นเดินดี เลขติดบนล่าง แล้วก็เลขเด่นประจำวันจับให้อยู่สามชุดเด้อท่านผู้ชม ชุดที่แอดมินหนูน้อยเลือกมาให้พ่อแม่พี่น้อง สำหรับท่านใดที่บ่มั่นใจว่าสิเอาชุดใด งวดนี้แอดมินเลือกให้ชุดนี้เด้อท่านผู้ชม หนูน้อยเอาเลขเด่นท่านผู้ชม เลขติดท่านผู้ชม ติดสูตรนี้ เลขติด 296 เอามาจับ ได้ 15 คู่บนล่างเด้อท่านผู้ชม ได้ 15 คู่เต็มบนล่าง งวดนี้แอดมินไปจุดนี้ท่านผู้ชม แอดมินบ่ได้รูด เพราะว่าตัดสินใจบ่ถูก บ่รู้ว่าสิรูดตัวใด ถ้าเลขเด่นบ่พาหลุด จับคู่ 15 คู่วินนี่ มีโอกาสถืกแน่นอนท่านผู้ชม ถ้าเลขเด่นบ่พาหลุด ถ้าเลขเด่นหลุดก็โตไผโตมันเด้อท่านผู้ชม บ่มี ถ้าเลขเด่นหลุด 15 คู่วินนี่บ่มี แอดมินหนูน้อยจับเทียบเบิ่งแล้วท่านผู้ชม ย้อนหลัง งวดใดที่เลขเด่นเข้าได้แทบทุกงวด โอกาสหลุดน้อยมากท่านผู้ชม 15 คู่วิน แล้วก็เบิ้ลท่านผู้ชม ถ้ามาเบิ้ลโตไผโตมันคือกันเด้อค่ะเด้อ แอดมินหนูน้อยจับให้สามชุดท่านผู้ชม เลขเด่น เลขติด แล้วก็สิมีสูตรหนึ่งเป็นเด่นประจำวันของปู่สังขะ แอดมินหนูน้อยจับให้แล้ว แต่ว่าบ่ได้เอามาวางทางช่อง YouTube ให้เด้อค่ะเด้อ แอดมินหนูน้อยเฮ็ดคลิปสั้นลงไปแล้วท่านผู้ชม ท่านใดอยากเบิ่งอยากเห็นก็ไปเบิ่งในคลิปสั้น คลิปนี้แอดมินสิเอาแต่ชุดเน้นมาให้ ชุดเน้นก็คือชุดนี้ เน้นชุดนี้ท่านผู้ชม ตามที่จริงแล้วโอกาสมาได้ทั้งสามชุดเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าแอดมินหนูน้อยเทียบเบิ่งแล้วท่านผู้ชม เข้าได้ทั้งสามชุดนั่นล่ะ พ่อแม่พี่น้องก็เอาไปเทียบเบิ่ง เทียบเลขที่มันชนกันเด้อค่ะเด้อ เทียบเลขเบิ่งอันใดมันชนกัน ไปคัดเอาก็ได้ท่านผู้ชม แต่ว่าแอดมินหนูน้อยเอาชุดนี้ 15 คู่ บนล่างไปกลับด้วย เน้นตรงเด้อค่ะเด้อ เน้นตรง กลับไว้ด้วย เอา สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ สรุปลาวพัฒนาทุกเซียนทุกสำนัก ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC เฮงๆ ปังๆ เด้อค่ะเด้อ มื้อแลงถืกหวยลาวพัฒนาไปนำกันท่านผู้ชม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ